วัดประชาบำรุงเขาตะพานนาคนะครับ
สวัสดีครับ ผมดอกรักดอกตะแบกนะครับผมครูเพลงนะครับยังไม่ดังแต่กำลังจะดังนะครับผม <laughs> และอีกชื่อหนึ่งนะครับดอกตะแบกโฟโต้นะครับนะฮะช่างภาพฝีมืออมตะตลอดกาลนะครับนะวันนี้นะฮะดอกรักดอกตะแบกนะครับมาบานชูช่ออยู่ในงาน
เดี๋ยวนะครับ
ทอดกฐินของวัดประชาบำรุงนะครับที่
ก็ขอให้ท่านนะครับทานอาหารกันก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับบ้าน
ทุกท่านรู้จัก แถวๆนี้กันว่า
นะครับ
วัดเขาตะพันนาคนะครับนะอยู่ในตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับพ้อจังหวัดพิจิตรนะครับผมเพิ่งมาถึงนะครับผมเพิ่งมาถึงนะครับยังไงแล้วก็นะฮะ
วันนี้นะครับผมก็ เป็น วิยาวัจกร นะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับก็จะมีแต่คำอวยพร
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มาร่วมนะมีใจศรัทธามาร่วมนะทอดกฐินกันนะครับเป็น
นะครับให้กับ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็จะขอยกเอานะครับ
กฐินสามัคคีนะครับนะฮะยังไงแล้วก็เดี๋ยวดอกรักจะพาไปข้างในนะครับว่าจะมี
คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้านะครับทั้งสามประการจงดลบันดาล
คนมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเชิญครับ
ประทานพรอภิบาลปกปักรักษา
กล่าวคำถวายพร้อมๆกัน นะพระเชิญด้านใน นะต้นผ้าป่าต้นกฐินของทางด้านในกองอำนวยการชั่วคราวของ จะถ่ายรูปก็สุเชิญเลยนะตอนนี้ ยังมีเวลาโยม ใครจะถ่ายรูปกับองค์กฐินที่จัดตั้งไว้สวยหรูดูดีเนี่ยได้ไปถ่ายได้เลยช่วงนี้ เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาจะแห่ตรงนั้นตอนนี้ใครจะถ่ายรูปนำต้นกฐินผ้าป่ามาตั้งเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวสมัครสองท่าน
รับสมัคร
พิชิตเคยถือ
เคยที่ถือ
หามาคนนึง
จระเข้มัดขา เอาเร็วเร็วมาเข้าไปเลยไปหา
หามาอีกคนนึง
ในด้วย ถือ ธงจระเข้มัดขา
รับไปไว้ก่อน และที่หนึ่งคนเดี๋ยวมารับจากอาตมาอีกมา เดี๋ยวนเอา นะครอบครัวมาด้วย เพราะเป็นกฐินสามัคคีเราจะไปคิดว่าใครเนี่ยใหญ่กว่าใครมันไม่มี นะกฐินสามัคคีเนี่ย มันต้องทำให้จริง
ครับนะวันนี้นะดอกรักลอตเตอรี่ อันนี้คือพี่วัดหรือลุงวัดนะฮะพ่อพระนะของตลาดนัดนะฮะทุกที่นะครับผมนะฮะ เป็นเจ้าของนะฮะเท่ากับว่าเป็นเจ้าของวัดนี้นะฮะเป็นผู้อุปถัมภ์วัดนี้มาตลอดนะครับผม
เชิญสำหรับท่านที่
นะฮะ
จะเป็นเจ้าภาพพระไตร นะโยมนะไตรละ500ตอนนี้เชิญ
ผมก็งง เดี๋ยวไปที่ไหนวะคือว่า ไม่จะเป็นคน อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตร ดู มาใส่เจดีย์ผมพี่โรจน์ไปอยู่ไหนเนี่ยพี่โรจน์มานี่เดี๋ยว พี่โรจน์
ต้องขอ เวลาสักครู่คุณโยม นะทางด้านนี้นะ เนี่ยหน้าศาลาตรงนี้
ตั้งไว้ตั้ง
ใครเคลียร์ให้หน่อย
สะดวกสบาย
เดี๋ยวจะได้ จัด
รู้ขบวนต่อไปท่าน เส พัน เอกนะยกเว้เอา เราจะเข้ามาเจ้าเลย
สำหรับใจบริวารโยม
ไม่ใช่ ท่านให้แนวสงกรานต์มาอีก
ต้องถือแก่ท่านนะ แล้วสำหรับทางด้านนอกก็รับได้เลยนะโยมนะแล้ว ทองมัจฉาจระเข้ และ เครื่องอัฐบริขารอื่นๆนะ
ครับผมถ่ายแล้ววัด ฮะเก็บมาแล้วฮะ
ใครที่ พอจะมีข้างในไปเลย เอาออกมาบูชาทางด้านนอกเลยสำหรับจระเข้มัจฉา แล้วก็ บริขารอื่นๆนะ เช่นมุ้งหมอนเสื่อ ของอะไรที่เราคิดว่าจะถือไปในขบวนหรือจะถือเฉพาะผ้าไตร บริวารอย่างอื่นมุ้งหมอนเสื่อ ล่มปิ่นโต มีดจอบเสียม หม้ออะไรพวกนี้ไม่ต้องถือไปละ นะ นี่มาแล้วไปเลยพ่อคุณพ่อเมียงาม นี่แหละ เราจะต้องนำเขา ถือนะ สำหรับมัจฉาสำหรับจระเข้นี่ เผื่อจะได้เป็นเศรษฐีบ้างมันเธอ อ๋อ เดี๋ยวรอสักครู่ว่านั้นสสวินัยพัทรประสิทธิ์ กำลังเดินทางมา โยมมาจากกระซิบบอกตรงนี้เอง
จ๋า
นะรอสักครู่ว่านั้น
อันไหนจ๋า โอ้ยเจอคนสวยแห่งเขาทรายแล
ทางด้านนี้ก็จะเริ่มจัด้
ว
ขบวนจัดแถวรอ
ว้าวมีพระเอกมาคุมด้วย
เตรียมความพร้อม นางรำก็เตรียมเลย
น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> ถ่ายเป็นวิดีโอครับ สวยจังเลยสวยบุญครับ
ใคร เอาไปเลย
สวยครับสวยครับ
ไปก่อน เดี๋ยวที่เอาไปขึ้นไปด้วย เราจะมา ทุกท่านไปดูก่อนเดี๋ยว แล้วก็ลำออกหน้าก็ได้นาสองมังหลุม
สวยครับสวยค่ะ
ได้ เรา ลำตรงนี้ก็ได้ลำออกหน้าไปเลยก็ได้
ครับได้เลยได้เลย
นะเพราะว่ากว่าจะเสร็จสามรอบ เอาลองก่อน
สาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา สาว น้องถูกนั้นต้องกลับรักพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังประจักษ์วันเพ็ญ เพราะเป็นสีไอ้ก็ฝากรักน้องฝากไมตรีโปรดจงจากรักวัน ครับผมช่วงนี้ขออนุญาตนำรถแห่เข้ามาในพระอุโบสถก่อนแล้วกันนะครับผม
ช่วงนี้นะครับนะฮะกองกฐินก็มาถึงนะฮะเอาอุโบสถแล้วนะครับแต่มีปัญหา เกี่ยวกับ เครื่องเสียงนะครับนะฮะเข้า ไป ในบริเวณอุโบสถไม่ได้นะครับตอนนี้กำลังถอยหน้าถอยหลังกันอยู่นะฮะแต่คิดว่าก็คงจะใช้ได้นะครับผมนะฮะ วันนี้นะฮะดอกรักดอกตะแบกนะดอกตะแบก โฟโต้นะครับช่างภาพฝีมืออมตะตลอดกาลนะครับนะฮะได้ มาช่วยงานกฐินนะครับที่วัดประชาบำรุงเขาตะพันนาคนะครับนะตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอตะพอจังหวัดพิจิตรนะครับผมนะฮะ <laughs> ซึ่งมีพี่วัดหรือลุงวัดนะครับนะฮะ ผู้จัดนัดนะครับนะฮะที่ พวกเรานะฮะชาวตลาดนัดนับถือว่าเป็นพ่อพระ ท่านหนึ่งนะครับผมนะมาช่วยนะครับเคยมาถ่ายทุกปีนะครับผมนะ ปีนี้เป็นปีนะฮะ ปี 66 นะครับงานกฐินนะครับที่วัดประชาบำรุงนะเขาตะพันนาคนะครับ
ทราบว่าคือเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆก็ต้องแก่ใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมาถึงวันนี้ขอแค่หน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาตั้งนานให้มันเฮฮาชีวิตชีวามาชุ่มกันช่วยใครเหงาใคร
คนละพี่คนละพี่คนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักมันฝากดูรักที่ไว้น้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ผ่อนใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นนะบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ แม่ถ้าน้องเมตตาไว้น้ำมาพี่พี่คือมาสิข้ามของพระกันรักกัน คนละพี่คนละพี่คนละไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่ว่างห่างไกลรักมันฝากกูรักที่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้หวั่นใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นนะบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้
ยังรักลูกผัวตลอดเวลาเห็นแต่หอมเอาพ้นใครพ้นพายเหตุงานไล่ลายเอาเหมือนตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกกอดสองเป็นจังคอยออกอากาศแล้วสุบเพอนำกัน มาเด้อมา มอนเอ้า เด้งไปเด้งไป ผู้สาวบอกเธอขอเสียงหน่อยเลย ผู้สาวบอกเธอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แดกเหลวทำเลียวอย่าอะไรให้เป็นนายที่มันสมใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่อย่าให้อย่าด่านินทาลูกไฟขอไม่สุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกหัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาบ้อนใครบ้อนใครเหตุงานไล่ไล่เอาเงินตายแน่ๆมันไม่ทางแก้ก็คือถูกสันเดียวก็จะเป็ดจังค่อยออกอาการละจะโผล่นำกัน มาเด้อมา โมนชมรมโผล่นำกัน มาเด้อมา โมน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ใช่ไม่ใช่ หล่อสำใดดอกก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกสายภรรยา ลูกผัวเขาเมียอายสิน้ำมาเอาผัวไป โอ้ใจมาเชิญอายไปนะ เด้อผู้บ่าวพี่แฟนบ่าวพี่แฟนบ่าวได้